สุขสบายดีพี่น้องไร เอฟ ซี ทุกท่านเนาะมื้อนี้มาพบมาพบกับแม่สาวลาวแล้วก็สาวโบฝั่งลาวเนาะพี่น้องมื้อนี้
มาพ้อสาวโบคือเก่าเนาะพี่น้องสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน
อันสาเมสิซื้ออันนี้ไป แจกชาวบ้านที่สว่างที่ลงไปเฮ็ดบัตรสลาโรงธรรมเนาะพี่น้อง
แม่น
วันนี้แล้วก็อันนี้ของสาวโบเนาะพี่น้องสาวโบเพิ่นก็
สาวเมกับสาวโบ
เอ่อ ร่วมทำบุญนำกันเนาะพี่น้อง
แม่นมื้อนี้เฮาสิพากันไปทำบุญ
แม่น
โดยการซื้อไอติมไปแจก ไปแจกทุกคนที่ลงมาทำงานก่อสร้างอยู่ในวัด
ตอนนี้ เมื่อนี้มาแปลกๆพี่น้องเอ้ย
เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสามโมสามโม
จะหมด
มันบ่แม่นสาวเมกับสาวสาวเมกับสาวโบสิไป
ขอโทษนะพี่น้อง
ขวดเดียวบ่
แจกไอติมอยู่วัดเนาะพี่น้องเนาะ
กับเองบ่
จีจีบอกให้อัน เอฟ ซี ว่าทีมงานพี่บ่ายอยู่ใช่พี่น้องเอ้ยตำหน้าตำหลัง
ทีมงานพี่บ้าน สะ สาวเมผออกสาว
ว่าวันนี้บ่เคยถือจักเถื่อ
ย่านแต่หมู่วะญาติว่าบ่ <laughs> ว่าบ่ถือก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องก็
หยาดว่า ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้อง
แม่นก็ว่านัวหัวม่วนไปนำกันเนาะ
เดี๋ยว
อ่าสบายดีแน่แม่ค้าคนงามอืมแม่ค้าคนงามพี่น้อง
สบายดี อันซอมเม่กับมาอุดหนุนไอศครีมเขาวัดสีสว่างแล้วเนาะ
มาอุดหนุนเจปองพี่น้อง มาอุดหนุนเจปองบรรณาของไผ่
แม่ กะแลมเขาวัดสีสว่างไปทำบุญเนาะ
แม่น ทำบุญพี่น้อง
แม่นเดี๋ยว
เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดศาลาลงธรรมเพิ่นก็เมื่อยฮ้อนเนาะพี่น้องเพราะว่าฝนก็บ่ตกบ้านเฮาน่ะ
แม่น
ก็เลยมาซื้อ ไอศกรีมหรือว่าไอติมน่ะเองเนาะพี่
ขอบมกขอบใจที่มาอุดหนุนเด้อมื้อ
โดย
น้อง
หน้ามาใหม่
โดยแม่ค้าก็งามงามหุ่นดีดีพี่น้องเอ้ย ไป
ไปกันเลยพี่น้อง
ขอบใจเด้อแม่ค้าตาหวานได้ไปละบัด
โดยขอบใจขอบใจ
ไป
ไปพบพ่อกันอยู่
วัด
วัดที่
เนาะ
วัดศรีสว่างเลยเนาะพี่น้องเพราะ
สว่าง
แม่น
ว่าเมื่อนี้ออกมาซื้ออยู่บ้านหน้าของไผ่กับบ้านเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง
แม่น
บ้านเดียวกันเขตเดียวกัน
ไป อิหยัง
เพราะว่า
เขตเดียวกันแต่คนละ
คนละคุ้มครอง
คนละคุ้มเนาะ อันนี้คุ้มนะของไผ่
แต่ว่าบ้านเดียวกันเนาะ
แม่นบ้านน้อยกับบ้านใหญ่ว่าซั่นซะ
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่บ้านเดียวกันเนาะพี่น้องแต่ว่าอยู่คนละคุ้มไปกันเลยพี่น้อง
แม่น แม่น ไป
ไปพ้อกันอยู่วัดเนาะ
พี่น้อง ไป
ไป
ขอบใจเด้อ
เจ้าเจ้า
แตกเลยเด้
ตอนนี้สาวโบกับสาวเมก็มาฮอดวัดแล้วเนาะพี่น้อง
ซื้อ สาเม มาหอดวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าเมื่อนี้สาเมกับสาโบพากันซื้อ
มาหิวถาถุงหนึ่งถุงหนึ่งแจก
ไอติม
อ่ะ
ไอติมมาแจกพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่สว่างเนาะพี่น้อง
แจกเนาะ แม่น
เมื่อนี้มาอยู่ซ่องของซาโบเนาะพี่น้อง
ซ่องวิถีบ้านเฮาเนาะพี่น้อง เปลี่ยนจากสาวโบฝั่งลาวเป็นวิถีบ้านเฮาเนาะ
นำมาเลยพี่น้อง
วิถีชีวิตอยู่แบบบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
กินไอติมไอติม
<laughs>
มาแล้วนายมาเกลือ
แต่คือบุเคนให้ยาปูเนี่ยเฮ้ยไปให้ยาปูเนี่ย
อันนั้นแม่สิเอาจังใหม่มาเคน
ไปให้ยาปูในก่อน ไปให้ยาปูก่อนนะเดี๋ยวมา
หรือว่าไปถวายในปู่ก่อนบอก
ไปให้ยาปูกินก่อนจังมา ใจจ้า
หึ
จะเห็นยังอ่ะนะจะว่าฮักกะมา
อ้าวพากันเห็นยังอ่ะนะคำนะยังย่ำมะม่วงอยู่ ยังย่ำมะหุ่งอยู่
มาฮอดก็ต้องไปซ้อนเลยลูก
อ่า แม่ครัวก็ได้กินดูจนบ่อยากว่าซั่นพี่น้อง
บ่บ่มันยังดอกมา
มือบ่ว่างก็เลยให้เอาไปทางนั้นนะ
อ่ะสบายดีทั้งสามท่าน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กินไอติมเด้อตอนนี้ก็สิตำหมักม่วงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
สิตำมะม่วงอีกแล้วพี่น้อง
ตอนเช้าก็เฮ็ดกิน ตอนบ่ายก็ตำสุก
มันตกขี้ดิน
เจ้าบ่ให้ว่างเจ้า
โทษเลยโทษเลย
เจ้า
สิเอาหุ่นนะโคตรอ่ะเอ้ยอย่าว่าจะสั่งสิสิเปลี่ยนนะดอก
เจ้าบ่ให้ว่าง ช่วงนี้บ่มีเวียงบ่มีเวียกเฮ็ดตำบักม่วงให้กินแน่ว่าซั่น
บ่เปลี่ยนก็เอาโลดมันลาย ไอเด็กอ้วนไอเด็กอ้วน แกจะกินอะไร
กินไอติมบอกอะไรอะไรก็
กินอะไร เอาอีกบ่เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
พาทุกคนใส่อะไรเด้ตากระบะ
อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเร็ว สบายดีเร็วๆคันอาสิเอาให้อีกอันหนึ่ง สบายดีเร็วๆอาสิเอาให้อีกอันหนึ่ง ลี่เชยพี่น้อง อ่ะสบายดีเร็ว สบายดีเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วลี่กินแบบบ่อนะอีก
จักใหญ่ข่อยสบายดีแต่จังได๋ข่อยยังบ่ทันหย่านมอยู่ข่อย
ตอนนี้สาวเมย์กำลังสิถวายไอติมให้หลวงตาพี่น้องเอ้ย
แต่แม่นเอาเขาพระไก่เนาะก็อะไร ก็สัญญาณโทรอยู่คนละภาคกัน กำแพงเลย
ตอนนี้สามีสิถวายไอติมให้หลวงตาพี่น้อง โอ้ยมีเสียงโทรทัศน์พี่น้อง
ยาพวกเนี้ย เอานี่เฮ้ย เอ็งหลังคลอดเอ็งกินนี่นะไอ้ทอง เป็นยาผีบอก
แจกยำปูแล้วแล้วก็ มาแจกอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
อ้าวเขาจะเอาอีกเอาเลยเด้อ
เอาโลดเด้อผู้ละอันสองอันก็เอาโลด
ล้านสองอันเอาเลยเด้อ
พอแล้วไปให้เขาพุ่น เอาผูกใส่เชือกขึ้นไปเขาพุ่นลูก เอาผูกผูกใส่เชือกขึ้น พอเนี่ยเขาขึ้นถึงคุณโลด ไป
คู่กันเลยบ่ทางหลุม
ตัวเขาไปพุ่นมีเชือกข่าวอยู่หน้าเนี่ยเขาดึงขึ้นเด้อ
บ่าวดวงเด้
เขาเสือเขาสิกินหมดมันสิบ่ละลายหมดติ
บ่าวดวงเด้
เอาเขากินเอากันแล้วเขาก็ปอดลงมา
แววเดี๋ยวเอาไปโลดแววเอาไปใส่ตู้เย็นเพื่อลูก
เหลือบ่
เหลือแล้ว
เอาไหมล่ะบ่าว โอ้สามีกำลังย่างแจกไอติมพี่น้อง เปลี่ยนเปลี่ยนซาโบเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เนาะพี่น้อง วิธีบ้านเฮาเนาะ
มายังพอ
อืม <laughs> เอาก้อเสเล็กขึ้นเลยบ่
เออคนรักก็เล็ก
เอา
หาที่เวลาใจดี
สิเอาก้อเสเล็กขึ้นเลยเหรอ
นี่นะนั่งกินตามสองแม่เลยนะเจ้าว่าบอกโจ้สองคนเบิดเลย
คันบอล คันบอลมดเอาลงมาได้ยังมันละลายหิมด
เป็นมึงดาวหูหนึ่งกับบอกโจ้
ป้าสิบ่เป็นโรคโควิดแล้วบ่กินหมดนี่หึ
เอาคนนี้เราบอกโจ้ทุ่งมาแจมนั่นอีก
<laughs>
นี่นะ
ตอนนี้ไอติมกำลังขึ้นเทิงพี่น้อง ก็เสเล็กไปเลย เอาเลยเอาเลยผู้ละไม้สองไม้เอาเต็มที่ เบิ่งไหนพี่น้อง มันแดดมันฮ้อนพี่น้องพี่น้องเนาะ เด็กน้อยบ่มีเนาะ มีแต่ผู้ใหญ่มื้อนี้ เพิ่นกำลังส่งถุงไอติมไปเนาะพี่น้อง เทอกไก่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ไปหาหนังกินปะ หึ ไม่กินแล้วเนาะ เห็นว่ากันดิ ห้าผู้แจกก็มีปากคือกันได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> ปานนั่นติเฮ้ย
อ่ะไป
ป่าก็ได้ป่าบ่มีประโยชน์ดอกเฮานะ
ปากบ่มีประโยชน์บ่ โอ้ยมือนี่บ่ได้ไม้กันสั่นมาพี่น้องเอ้ยมืออยากสั่นอยากค้อนเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเนาะลายหูลายตาก็ดิ อ่ะซาเม่หิวไปไปนั่งกินอยู่วางผู้เฮาน่ะไป
สามีกับสะโบสิพากันกินหมดเลยพี่น้องเอ้ย
เป็นโรคโควิดตายแน่นอนเลยกินหมดนี่
อีโคโลวิดมายามเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าไปกินหมดนี่
<laughs> บ่โควิดก็ยันเบาหวานเด้อพี่น้องเอ้ย
ปราศจากบ่ได้บ่
นี่นะไปนั่งกินอยู่กระท่อมน้อยนี่
ถ้าได้ยังวันนี้ได้ลงกระโดด
หาบ่อนลงบัดนี้พี่น้อง ตามสามีไปพี่น้อง ปึ๊บ มาหอดกระท่อมน้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราก็สินั่งกินเนาะ
ก็ทำใจพี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้องตามกันมา เมื่อยแล้ว
ขากล้องก็บ่ได้ถือจักคนพอถือก็ถือเบิดสองพอบ่ถือก็บ่ถือจักคนพี่น้องเอ้ย
เอาไปเข้าตู้เย็นไว้เถอะ
หอยกินบ่เบิดก็เข้าตู้เย็น
มันสิบละลายมันสิละลายเนี่ย
เมื่อผากตู้แช่ง่ายบ่
เข้าตู้เย็นในห้อง ในวัด
มัน ยันมันละลายได้สองฟีด
ใช่มันสิละลายอยู่ในใส่สองถุง
เมื่อสามีคืองามแท้พี่น้อง
กินกันพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
สามีคืองามแท้พี่น้อง
โลกอีโคโลวิดกำลังที่มายามพี่น้องเอ้ยกินหมดเนี่ย
โอ้
เย็น
หัวหยงหัวยอง
ยำก็ได้พี่น้องเอ้ยเค็ดแขว
เอาสีอะไรดี มาเด้อพี่น้อง
แป๊บเดียวหนึ่ง
อ่ะ เอาสีใหม่ เอาเผือกดีกว่าเอาไม่ฮัก
แป๊บเดียว แป๊บเดียวหนึ่งก็อันนั้นละเฮ้ย
เปื่อยวะ
ละลายมันละ
มาเด้อกินไอติมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มานั่งกินไอติมนำกันเด้อไอ้บอโล มาเด้อพี่น้องกินไอติมไอ้บอ หลังจากแกะ
ทางเทิงเดี๋ยวเอิ้นถามกันเจ้าอยู่จะพ่ออยู่บ่
บ่มีพ่อของเทิงน่ะ โอเคทำได้เว้ยทำได้ทำได้
อืม
อืม แซ่บพี่น้องหวานขนาดเลย
เบิ่งซะเมนั่งเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ
หนังรถนะหนังนั้นได้กะพิษไผปะ
<laughs>
ว่าเล่นแล้วพี่น้อง
ว่านัวหัวหมวนพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่าอย่าให้ สะโบบ่ตลกเนาะ อย่าให้สะโบยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มคือสามีนะ
จ้า จักหน่อย จักหน่อยนี่ ไอติมนี่แหละสิออกทางดังพี่น้องเอ้ยอย่าเฮ็ดนำเด้อ อย่าไปเฮียนโมดเด้อมันเฮียนแบบเด้อพี่น้อง
บ่ได้เลยติ
คันกินขนมจีนหรือว่ากินข้าวปุ้นบ้านเฮาน่ะก็อย่าเอาออกทางดังเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนำบ่ได้
ยอมบ่
อืมน้อม
เพิ่มความความอ้วนพี่น้อง
ไปซื้อมาแต่ทางไกลพี่น้องเอ้ย
แซ่บ กินไอติมยำห่อนเห็นได้ไหมสามี หึ เลียได้พี่น้อง
<laughs>
อ้าวย่อยแล้วย่อยแล้วปกรถบางไดนี่
ใส่
บางไดนี่ย่อยแปบลงแถวนี่
บ่มี ไม่มี
หรือว่าน้ำลายย่อย
<laughs> ไล่เฮ้ยวะ
ไอ้สามีเลียเบิ่งดูจะว่าแซ่บ
เรียกกันยังงามคือเก่าเนาะพี่น้อง
อันซาโบซิเลียเบิ่งดูเถอะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อยู่กัน <laughs> อยู่กันสองคนกับหัวจะน้ำตาแตกตาแตนพี่น้องเอ้ย นี่แหละสะโบจังมาอยากมาหากันกับสามีโอ้ยหัวคือหยุ่งแท้นี่พวกนี้ซุคือซื้อนี่
มันหยงดอกหยงก็งามคือเก่าพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ
บ่ได้เด้อ มัดใหม่ก่อนพี่น้อง มาเด้อกินไอติมเด้อ เอาให้เราหน่อยเฮ้ย
อืมผม
โอ้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอบใจหลายๆ
ผมมีใหม่บ่ตอน
หัวหยุ่งหัวยองพี่น้องเอ้ยคาสิว่าอัน สะโบไปเห็นยังมาคือหัวหยุ่งหัวยอง โดนผู้บ่าวอัน
พี่น้อง ไม่อันนี้นะ ขั้นขั้นอยู่เมืองไทยน่ะเนาะ เอาไปแลกก็ได้พี่น้องเพราะว่ามันมีอย่างก็มีสัญลักษณ์ของ ของไม้เนาะ
อืมบ่มีหยังนะ
มันอันนี้บ่มีหยังเนาะพี่น้องแต่ว่าอยู่ประเทศไทยนี่คือเอาตัวนี้ไปแลกเอาอีกได้อันหนึ่งเนาะพี่น้องถ้ามันมีสัญลักษณ์อะไรอย่างจักอย่างอยู่ในไม้ตัวนี้เนาะพี่น้อง
อืม
แต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่คือ ย้อนถิ่มแล้วพี่น้องบ่มีประโยชน์ โอ้ย กินแหละฮะก็ลงใหม่เดียวพี่น้องเอ้ย ข้าแม่นไปเมิดทุงนี่ถือว่าอีโคโลวิดที่มาหาพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายาม
รับบ่ได้เด้อสะโบ ต้องกินน้ำอุ่นลงไปไวๆแกงหัวขิอันต้มหัวข่าหัวขิงลงน้ำ
แกงหัวขา แซ่บปะ
แซ่บพี่น้อง
เงินเจ้าของซื้อแซ่บเองพี่น้อง
เมื่อนี้เล็กน้อยบ่มีบ่มีเนาะพี่น้อง
เนาะแม่นมื้อนี้ผิดปกติพี่น้องเอ้ยเด็กๆบ่มีมื้อนี้ ลูกหลานบ่ลงมาพี่น้องเอ้ย ลงมาแต่รอบเช้าแป๊บเดียวเนาะพี่น้อง รอบแรกนี่คือบ่มีเลย
อันนี้คือยังยังไปฝากยังปูไว้แจกมื้ออื่นบ่
แม่นเอาไปฝากไว้ช่องปิดเนาะ ของตู้เย็น
เดี๋ยวพากินอีกอันหนึ่ง
เอาถิ่มแน่เคยถุงมัน แค่บอกให้เอาลงมัน
โอ้บ่ได้บ่ได้ถิ่มหลักฐานลงนำว่าเจ้าของได้กินอีกเนาะ
<laughs>
การที่เฮาเฮ็ดบุญเนาะพี่น้อง ตัวเองก็ได้กินนำคนอื่นก็ได้กินนำ
แม่น
มันจังอิ่มน้ำสำราญเนาะพี่น้องถือว่าเฮาทำบุญสำเร็จแล้วก็บริบูรณ์เนาะ จังว่าโอ้ยซื้อไปแจกหมู่จนหมดตัวเองอยากก็บ่ได้กินก็บ่ได้บุญอีกเนาะพี่น้อง
แม่น ต้องได้กินหมดเนาะพี่น้อง
แม่น ตัวเองต้องกิน
กาลองถามอันเดียวซาเมสิลองถามเบิ่งอีกก่อนว่าทางนั้นพ่อบ่เนาะ
เหลืออีกถุงบักใหญ่
แม่นบ่เนาะเอาขึ้นไปซ้ำ
อืมใบเตยแซ่บ
หกสิบกว่าไม้เนาะพี่น้องเอาขึ้นไปเทิงเนาะแต่ว่า
บ่หกสิบบ่
แม่นหกสิบกว่าไม้
อืมอะไรแม่นแล้วลืม
หกสิบกว่าไม้เพราะว่า ในราคาในราคาซื้อนี่ก็ ร้อยร้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ร้อยหนึ่งก็คือได้หกสิบไม้เนาะพี่น้อง
ห้าบาทได้สะได้สองไม้ เนาะ
ได้หกสิบไม้เนาะแล้วก็เพิ่นแถมมาอีกประมาณ สิบ สิบกว่าบาทนี่แหละพี่น้องรวมทั้งหมดเนาะ แม่นทันทีเพิ่นแถมมานั่นไหลเป็นตีเป็นเงินนี่ประมาณสิบกว่าบาทเนาะพี่น้อง
พันกีบได้สองไม้พี่น้อง
แม่น
โอ้ยเค็ดแขวพี่น้องเอ้ย
ห้าบาทในซองไม้พี่น้อง
เสียวฟัน
แม่นบ่แม่นห้าบาทในซองไม้พี่น้อง
แต่ยังน้อยพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเป็นเงินกีบเป็นเงินลาวเฮากะ ห้าร้อยกีบเนาะพี่น้อง
พี่น้องแต่ยังน้อยสะโบบ่มีเงินซื้อสะโบซื้ออันบ้านสะโบเอิ้นว่ากะแล่มเนาะ แต่ยังน้อยสะโบสิบ่กัดกินได้พี่น้องสะโบยันหมดสะโบเลียเอานั่นนี่
อม เดี๋ยว
ยันมันหมดไวพี่น้องเอ้ย เลียเอา
เดี๋ยวใส่ซาโบนะเอาใส่ติ๊บเข่าเมียนเนาะพี่น้อง <laughs> เอาไปผาก เอาไปผากใส่เอาใส่ติ๊บเข่าเพื่อไพ่ไปหอดหลุดละลายหมดพี่น้องเอ้ยติ๊บเข่ากิน
ถุงนี่ซาวไม้
โอ้ยตำบักม่วง
ป้าโทษเสิร์ฟตำมะม่วงบาดนี้ เป็นตาแซ่บตานัวแท้บาดนี้สามีเฮาสิได้กินของเขาอยู่ติ
บ่ได้กินดอกเฮานะพวกพระเจ้าเอาขึ้นเทิงของเฮาขึ้นน้ำบ่ได้
โอ้ยบ่ได้กินนำพระเจ้าดอกน่ะ
คันสิขึ้นไปกินอยู่เทิงน้ำกระเจ้าก็ขึ้นบ่ได้พี่น้องเอ้ยตำบักม่วงก็ได้พระเจ้าเอาขึ้นผู้ยอดโซฟาผู้ เอามาทางนี้นะ เอิ้นนมเฮ้ย
เอาโยม
เอิ้นนม เอามากินเอามากิน
กินน้ำแน่
ไปเอาอีกก็ได้จ้ะ เอิ้นกินตำบักม่วงพี่น้อง แม่ครัวเพิ่นตำบักม่วงเนาะ ก็เลย เอิ้นเพิ่นอยากกินตำบักม่วงนำกระเจ้า ตำมะม่วง
เอฟ ซี ทางไรกะ เดี๋ยวพาเบื่อสะโบก็สะเมเด้อพี่น้อง
เห็นกันตลอดพี่น้อง
เอ้ยเฮ้ย ตัวใส่เสื้อตัวนี้งามงามเลยคือคืออืมมันหนา
แม่นเลย แก้ก่อนจ้ะมันงามโพด
วันหนาน่ะเสื้อตัวนี้ขาดแล้ว
จะน่าผู้บ่าวจะมามาด
ให้ เอฟ ซี ฝากเงินมาซื้อให้ใหม่อย่าแก้อย่าแก้
<laughs> จับ
โซ่แต่ทางนอกอย่าโซ่ทางในนะ เอฟ ซี ที่น้ำลายไหลปิดไว้ปิดไว้
ปีกันเด้อจ้ะพี่น้องเออจำคอ
เห็นแต่ข้อกับแขวพี่น้อง
ปกตินั่นฮ้อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคันใส่เสื้อแขนยาวเข้าไปแหละ ออกเย็นๆน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง แต่ถ้าเฮาสิใส่แต่เสื้อแขนสั้นลายกะ แหมทั้งแหมทั้งฮ้อนทั้งมีทั้งสมปีพี่น้องเอ้ยสุกหมดสามีน่ะคนขาวบ่ขาวจนดำหมดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่มักใส่เสื้อแขนยาวพี่น้อง
ขาวพี่น้อง คนขาวบอกขาวจนดำพี่น้องเอ้ย
ขาวกับขาวปื้อๆดอกพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อมากินไอติมนี่เบิ่งแน่นี่กล้องโอหยวอยู่นี่
กระแลมเพิ่นสิเปื่อยกับว่านี่คือบ่ไปไว้ตู้แช่
เอาไปหายาพอเนี่ย
เอาไปเอาไป
มื้ออื่นจังเอามายายอีกให้มันบ่หมดก็ได้
เอาเอาไปโลดเอาไปโลดเอา
เอาไป
เอาสิไปยังสิกินกับม่วง
เอา
เฮ้ยไหนผ่านเฮ้ย เจ้าผ่านเฮ้ย
มาไปเฮ้ยกินกะแลม กะแลมพี่น้องบ้านสะโบเอิญ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิ สิแอ้งเออสิอ้างดิ สิอ้างพ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง แซ่พี่น้องตำมะละกอเอ้ยตำมักหง อุ้ยยังก็เฮ้ย
ตำบักม่วง
ตำมักม่วงพี่น้องเอ้ยลืม <coughs> อืม แซ่บอย่างแรงพี่น้องเอ้ย จะมีหนังบ่งามเด้อพี่น้องขอขอโทษขออภัยน้ำลายๆ แซ่บแรง
หนังแล้วนะ
ผู้เฒ่าเราว่าหยังก็
ตำหน่อยแท้
ไม่ถึงมาก็จะ
บ่
อืมกินหวานแล้วมากินสมพี่น้อง
จะน่ากินสมแล้วก็เอาของหวานลงอีกพี่น้องเอ้ย ไผสิไปเอาอันนั้นมาใส่
มาเด้อพี่น้องกินตำหมองม่วงเด้อ
เอิ้นอาลี่เด้อเฮ้ย
อืม
หืม ร้านหาไป
มันน่ากูบ่นะ
หาเนี่ยพอ เอาเขาช่องสีไป อย่าละ
อย่าเลย กินแต่มะม่วงละ
อืม
แซ่บเนาะ เห็ดคำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
เสียวฟันกินของมันเย็นเข้าไปแล้วพม่า กินของสมพี่น้อง มันหลุด แน่
แซ่บๆพี่น้อง
เอาบัวผ้ากันอยู่เทิงบ่
แกงชาบัวผ้าก็ขึ้นพี่น้อง บัวผ้าขึ้น
จ้าบัวผ้าขึ้นเทิงบ่พี่น้องเอ้ย
ชาบัวผ้าขึ้นเทิงอันหลังคาพี่น้อง
อืม
แต่ซาเม่กับซาโบน่ะขึ้นบ่ได้
เป็นหยัง
สูง กลัวความสูงพี่น้องเอ้ย
อยากเป็นวินตกลงมาตาย
แม่น
อืม เสียวฟัน คลิปนี้ซาโบกะ
เข็ดแขวพี่น้อง
สิได้อำลาพาจากลง พ่อแม่พี่น้องลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
อย่าลืม กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเมสาวลาวแล้วก็ ช่องวิธีบ้านเฮาเนาะช่องซาโบเนาะพี่น้องเนาะ อันพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องไปแล้วสบายดี